แบตแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะดูความจุกันได้เนี่ยดูจากตรงไหนได้บ้างครับ
คือเสียบ OBD box เลย แล้วก็ส่งข้อมูลจาก OBD ของรถยนต์เนี่ยออกมา ผมไม่แนะนำให้ทำนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เสียประโยชน์เสียเวลาเปล่า
สวัสดีครับผมบิงไดครับผมวันนี้ก็เป็นค่ำคืนยามดีนะครับผมที่จะได้เข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่อย่างเดียวเลยแล้วก็เราจะคุยกับผู้ใช้งานจริงแล้วก็เป็นช่างด้วยที่ทำเกี่ยวกับ เทสลามาตลอดก็คือพี่ต้นน้าหมานะครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ต้นแนะนำตัวก่อนละกันเผื่อสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังจะได้รู้จักว่าพี่ต้นเป็นใครยังไงนะครับ
ก็สวัสดีครับน้าหมานะครับ จากเพจ Tesla Unofficial นะครับ ก็เป็นทั้งช่าง เป็นทั้งผู้ใช้ตั้งแต่รุ่นที่ Tesla เริ่มเข้ามาใหม่ๆในประเทศไทยครับผม
เอาล่ะเราเรื่องแรกกันเลยก่อนดีกว่าครับพี่ต้นเราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแบต
เกี่ยวกับแบตใช่ไหมเรื่องแรกอ่ะจะส่วนใหญ่ที่ถามผมมานะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีปัญหากันอยู่ ก็คือแบตเทสลาเนี่ยมีความจุเท่าไหร่กันแน่
ครับผม
มันไม่มีบอกจากหน้าเว็บว่าแบตเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมีความจุเท่าไหร่ มีแต่
อืม
บอกระยะทาง ซึ่งไอ้ระยะทางเนี่ยก็แล้วแต่ประเทศที่ขายอีกว่าเป็นมาตรฐานอะไร เป็น EAP เป็น WLTP เป็น NEDC T อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้ละผมว่าเป็นความกังวลของผู้ใช้รถมากกว่า ว่าแบตเนี่ยมันเสื่อม เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยไปดูจากแอปพลิเคชัน ตรงนี้แหละครับ มันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยตรงความเป็นจริงอ่ะ ก็เลยอยากจะมาไลฟ์กันในเรื่องนี้มากกว่าว่าเอ้ยเราใช้แบตเนี่ยเราต้องมีความกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถไฟฟ้าขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
คราวนี้เราเริ่มกันก่อนแล้วกันว่าแบตแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะดูความจุกันได้เนี่ยดูจากตรงไหนได้บ้างครับ
อย่างเช่นแอปที่คนไทยใช้เยอะๆเลยนะ ก็คือ Tessie ใช่ Tessie เนี่ยบอกผมว่ารถผมเนี่ยมีแบตอยู่ 77.8 ซึ่งผมก็ไม่รู้ไอ้ 77.8 เนี่ยมาจากไหน ผมก็ตอบไม่ได้ สุดท้ายผมต้องไปหาอีกแอปหนึ่งก็คือ Scan My Tesla ตัวเนี้ยจะเอาอุปกรณ์เข้าไปต่อกับ OBD ของรถเลย ผมว่ามีความเชื่อถือได้มากกว่าการล็อกอินในเว็บ
อืม
เพราะมันอาจจะตามเลขวินหรืออาจจะตามปีเนาะ
อืมอืมอืม
ปรากฏว่า พอผมเอาตัว Scan My Tesla ของผมเนี่ยไปต่อนะครับ ผมได้รู้หมดเลยว่ารถผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งแบบ ครึ่งลูกด้วย มันบอกแม้กระทั่งวันลืมตาดูโลกของรถเลยอ่ะก็คือวันเกิดรถเลยอ่ะ แล้วมันก็บอกว่าแบตรถผมเนี่ยตอนใหม่ๆเลยเนี่ยมีอยู่ที่ 74.5 แต่ว่า
อืม
มี buffer อีก 3.3 นั่นเท่ากับใช้ได้จริงๆอยู่แค่ประมาณ 71.2 ผมก็ยังไม่มั่นใจนะผมก็ยังไปเอาเครื่องมืออีกตัวหนึ่งมาต่ออีกเพื่ออ่านค่า
อ๋อ 7 7
config ของรถว่าเขาจิ้ม config อะที่แบตเตอรี่ที่ประกอบเข้าไปอะครับเท่าไหร่
อืม
ปรากฏว่าเขาจิ้ม config เข้ามาเป็นแพ็กเกจที่ 74 กิโลวัตต์อาว ซึ่งผมว่า 3 ตัวเนี้ย 74 74.5 75 ถือว่าใกล้กันมากๆเลยในขณะที่
อืม
ของเทสซี่เนี่ยจะโดดขึ้นไปถึง 77.8
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยกันผมว่าเอารถผมเป็นสารตั้งต้นเนาะเป็นหลักเราคุยกันที่จำนวนเต็มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ75กิโลวัตต์อาวใช่หัก
อืม
buffer ไปประมาณ 3.3
อันนี้ Model 3 ปี 2021 นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าหาก
แต่ถ้าเป็น 2021 แท้ๆมันจะ 82 นะครับของผมเป็น 2021 ที่ทำในตอนปลายปี 2020
ถ้าผลิตปี 2020 ยังใช้แบต 75 กิโลวัตต์อาวอยู่ครับ แต่พอปี
ใช่ใช่ครับ
2021 เนี่ย เขาจะเริ่มกลางปีนะครับ เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นแบต
เป็นแบบ ครับ
82 กิโลวัตต์อาวกันแล้ว
82 แต่ว่าแอป Tesla อ่ะดันบอกผมว่ารถผมอะแบต 77.8
ก็จากข้อมูลที่ผมโชว์ตรงนี้ก็คือว่าในเดือนตุลาปี 2021 Tesla ประกาศใช้แบต LFP เป็นครั้งแรก แล้วก็นำมาใช้กับรุ่น Standard ที่เป็น Model 3 และ Model Y ดังนั้นก่อนเดือนตุลาปี 2021 รถที่ส่งมอบก็จะเป็นรุ่นNMC อยู่ใช่ไหมครับ
ครับมันก็จะเลยเป็นที่ถกเถียงกันไงครับว่าแบตมันเสื่อมหรือไม่เสื่อมเพราะบางทีอย่างที่ผมบอกเทสลาเปลี่ยนแล้วก็แอปมันก็ไล่ตามไม่ทันเนาะจริงๆแล้วก็อยากให้ดูจากหลายๆส่วน มาประกอบกันมากกว่า นะครับแล้วก็มีการโต้เถียงกันเรื่องของแบต LFP กับ NMC อันไหนดีกว่ายังไงก็ผมว่าอันนี้ข้อมูลในเน็ตน่า จะเยอะและเราคุยกันแค่คร่าวๆอ่ะพอเนาะในส่วนของ NMC กับ LFP ก็คือตัว LFP เสื่อมช้ากว่ารอบมากกว่าแต่ว่าความจุความหนาแน่นมันน้อยกว่าการจ่ายไฟเสถียรสู้กับ
LF
NMC ไม่ได้
เสื่อมช้ากว่าเนื่องจาก Life Cycle มันอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 Life Cycle ส่วน NMC มันจะอยู่ที่
ใช่ครับ
1,500 ถึง 2,000 Life Cycle
ก็ถ้าเป็นของ Panasonic นะตัว NCA ที่ใช้ใน Tesla นะเขาเคลมไว้ว่า
ครับผม
3,000 รอบเนี่ยแบตจะ
3,000
รักษาความจุได้ที่
3,000
70% ก็คือ 3,000 รอบเนี่ยตกเหลือ
ครับ
70 ละ
ก็ประมาณ 2,000 ครับ
แต่ถ้าเป็น LFP จะได้ 3,000 รอบจะตกเหลือ 80% อันนี้ตีที่
โอเคครับ
3,000 รอบเท่ากันนะ
Life Cycle ของ
ครับ
NMC จะอยู่ที่ 3,000 รอบ แต่ว่าข้อเสียของ LFP คือมันหนักกว่า อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว Energy Density มันน้อยกว่ามากๆ Energy Density ของ LFP จะอยู่ที่ประมาณ 150 วัตต์อาวต่อกิโลนะครับ ส่วน NMC จะอยู่ที่ประมาณ 256 วัตต์อาวต่อกิโล แต่ถ้าเป็น Solid State อะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกันก็จะประมาณ 350 ถึง 400 วัตต์อาวต่อกิโลละ
NMC ผมว่ามันเป็นตัวหลังที่เขาพัฒนามานะ เพราะว่าล่าสุดที่ผมได้ข่าวเนี่ย เฉพาะของตัว Panasonic NCA เนี่ย ความหนาแน่นได้ถึง 322 วัตต์อาวต่อกิโลแล้วครับ ก็น่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ มีคนถามว่าในเมื่อ LFP มันเสื่อมน้อยกว่า ทำไมรถ Tesla ถึงไม่เลือกใช้ LFP ทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักนี่แหละ แล้วก็เลยมีคนถามต่ออีกว่าแล้ว Tesla ทำไมไม่เพิ่มความจุแบตเพื่อให้ได้ระยะทาง รถจีนน่ะตอนนี้รถที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะ EV ของจีนสังเกตว่าเขาจะพยายามที่จะทำ range ให้ได้ โดยการที่จะเพิ่มความจุแบตเตอรี่จาก 80 70 กว่าเป็น 80 เป็น 90 บ้างล่ะ เพื่อที่ให้ได้ระยะมากขึ้นนะครับ
อืม
ผมเคยได้คุยกับทางวิศวกรที่ออกแบบรถก็ไม่ใช่เทสลานะครับ แต่ว่าที่ออกแบบรถเนี่ยก็เคยคุยกันในเรื่องของ การวางแบตเตอรี่ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะใส่แบตเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคุณอยากได้ระยะเพิ่มอ่ะแต่สิ่งที่ตามมาคือค่า consumption มันเปลี่ยน ในเมื่อความจุแบตมันเพิ่มครับน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้น consumption ก็เพิ่มขึ้น คราวนี้ผู้ใช้จ่ายเงินมากขึ้นเพื่อซื้อแบตแต่ระยะทางที่เพิ่มขึ้นน่ะไม่ได้มากขึ้นตามขนาดเงินที่จ่าย เนื่องจากมันต้องเอาไปแบกน้ำหนักของแบต แล้วเทสลาเนี่ยเขาคำนวณจุดที่คุ้มที่สุดอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ระหว่าง Rear Wheel Drive Long Range และ Performance แบตมันเลยต่างกันไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าทางที่คุยกับเขานะเขาบอกว่าคุณลองเพิ่มแบตเข้าไปให้มากกว่านี้ สุดท้ายน้ำหนักมันมากขึ้น consumption มากขึ้น ความเร็วประสิทธิภาพทำไม่ได้ มันก็ไปกินพลังงานเพิ่มขึ้นเบ็ดเสร็จ ดีไม่ดีแบตที่เพิ่มขึ้นกับได้ระยะเพิ่มขึ้นนิดเดียว จนกว่าเทคโนโลยีของแบตเนี่ยจะเพิ่มความหนาแน่นของแบตได้มากกว่านี้แหละครับเทสลาถึงจะเพิ่มความจุแบตขึ้นมา
เรามาคุยกันอีกเรื่องนึงดีกว่าก็คือพอเราคุยเรื่อง NMC LFP แล้วเราเริ่มรู้ประเภทแบตแล้วว่า LFP เนี่ย charging cycle เนี่ยมันจะได้เยอะกว่า NMC แล้วก็เรื่องการดูประจุแบตก็คือถ้าเกิดรถหลังปี 2021 ไปเนี่ยถ้าเป็น long range กับ performance ก็จะได้แบต 82 กิโลวัตต์อาวเราพูดง่ายๆคือรถโมเดล 3 ของคุณ โมเดล Y ของคุณผลิตตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไป รวมไปถึง Tesla Thailand ด้วยที่เป็น Official แบตทุกคันที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัว 82 กิโลวัตต์อาวซอฟต์แวร์ล็อกประมาณ 5 กิโลวัตต์อาวเลยดังนั้นเนี่ยคุณจะใช้ได้จริงๆประมาณ 76 กิโลวัตต์อาววิธีการทดสอบอย่างที่พี่ต้นบอกไปก็จะมีหลายวิธีจะเป็น Tessie ก็ได้แต่ของผมใช้ Tesla Fi
Tessie ผมว่าสะดวกตรงที่ตัวแอปเองเนี่ยเขามีคำสั่งอื่นๆด้วย
ก็
ง่ายๆเรียกว่าเกือบจะใช้แทนแอป Tesla เลย คือสามารถสั่งเปิดฝากระโปรงหลังอะไรอย่างเงี้ยได้ อันนี้คือความสะดวกของเขานะ แต่ผมว่าจุดบอดของเขาคือมันเป็นการวัดจากตัวเลขที่ส่งจากแอปพลิเคชันมา มันไม่ได้วัดจากสถานการณ์จริง ตัว Tesla Fi ก็เหมือนกัน คือมันวัดจากตัวปี แต่ Tesla Free เนี่ยรู้สึกจะเกิดมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีข้อมูลของปีเก่าด้วย มันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกว่านิดหน่อย ผมว่านะ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบที่ผมเชื่อถือเลยอ่ะผมว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้สแกน My Tesla คือเสียบ OBD box เลย แล้วก็ส่งข้อมูลจาก OBD ของรถยนต์เนี่ยออกมา ผมว่าตัวนี้ยังพอที่จะใช้อ้างอิงได้ในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในการอ้างอิงเรื่องของแบตเสื่อมเนี่ยผมว่าก็ต้องเป็นการ test แบตเตอรี่อยู่ดี
สแกน My Tesla เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนละกัน หน้าตาของตัวเซลล์แบตว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะมีเขียนตรงนี้ครับ nominal full pack อยู่ที่เท่าไหร่ SOC อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้า SOC อยู่ที่เท่านี้ใช่ไหมครับ nominal remain อยู่ที่เท่านี้ เราก็คำนวณกันง่ายๆก็ได้ครับ คือ 60 กิโลวัตต์อาวเท่ากับ 76% ของตัวแบต เพราะตัวเนี้ยมันจะเข้าไปเอาข้อมูลใน Data ใน OBD box แต่ถ้าเป็นแอปอย่าง Tesla หรือว่า Tesla Free มันจะเป็นการเอา Data มา synchronize กับ Data Global ด้วย ก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ตัวนี้เป็นข้อมูลที่มาจาก
ครับ
Scan My Tesla นะครับ ที่พี่ต้นเคยรู้สึกเคยส่งมาให้ผมละ ก็จะเห็นได้ว่า
อ่า
Full Pack เนี่ยมันจะอยู่ที่ 72.6 กิโลวัตต์อาวแล้วก็ Buffer จะอยู่ที่ประมาณ
อ่า ไอ้ตรง
3.3 กิโลวัตต์ อาว
full pack เนี่ย full pack ของผมเป็นอันที่เริ่มเสื่อมมาแล้วนะ อันนี้ผมไม่ได้วัดตอนใหม่ๆ ตอนใหม่ๆเลยมันจะอยู่ที่
อ๋อ
74.5 จะอยู่ด้านล่าง when new แต่ไอ้ full pack อ่ะคือตอนเนี้ยมันเหลืออยู่แค่ 72.6 อันนี้คือหลังจากผมใช้งานไปสักพักหนึ่ง ผมเริ่มดูค่าความเสื่อมของแบตเตอรี่มัน สีแดงๆนะคือจุดที่มันเสื่อมลงมา ช่วงแรกอ่ะจะไวหน่อยครับ สักประมาณ 50,000 โลแรกอ่ะจะลงมาค่อนข้างไว แต่หลังจากนั้นอ่ะก็นิ่งเลยฮะ
ต้อง
นิ่งมายาวๆจน 200,000 กว่า ตอนนี้รถผมเสื่อมอยู่สักประมาณ 15% ได้ แต่ว่าผมว่าวิ่งไปประมาณ 250,000 แล้วอะครับ ผมว่ามันเลยระยะรับประกันน่ะ
อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งแล้วกันให้ได้ศึกษานะครับของพี่ต้นก็คือ 200,000 200,000 กว่าๆเกือบ 250,000 ละ เดี๋ยวมีอีกภาพหนึ่งมาเปิดให้ดู
อันนี้คือข้อมูลของมันเลยที่ผมบอกว่าถ้าต่อจากตัว CAN bus จะรู้วันที่คอมพิวเตอร์เริ่มสตาร์ทครั้งแรกครับ คอมพิวเตอร์ของรถก็คือวันเกิดรถนี่แหละ
ทุกคนเอาไป เปิดแอป Scan My Tesla ดูกันได้นะครับผมก็ดูกันว่ามันขึ้นยังไง แล้วก็แชร์ข้อมูลมาหน้าไมค์หลังไมค์หรือในกลุ่มอะไรก็ได้เผื่อเดี๋ยวผมไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาเอามาช่วยแชร์กันนะครับมาดูอีกส่วนหนึ่งดีกว่าครับพี่ต้น
ครับ
ที่เราคุยกันก็คือเป็น Tesla Service ละ
การเข้า Tesla Service Mode อะครับ ก็มันจะมีวิธีเข้าอยู่ใน YouTube อยู่แล้วเนาะ ตัวเนี้ยที่ผมส่วนใหญ่ผมไม่ได้เอาลงให้เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยผมกลัวเหมือนกัน เพราะว่าบางที User เนี่ยไปเปิดเล่นแล้วไปกดอะไรก็ไม่รู้ฮะ แล้วเวลามัน Error ขึ้นมาเนี่ยจำไม่ได้ว่าไปกดโดนตรงไหน สุดท้ายแล้วช่างตามแก้นี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะจริงๆไอ้ตัว Service Mode เนี่ยเขาไว้ให้สำหรับช่างจริงๆ ใครที่โอเคมีความสามารถก็สามารถทำได้นะครับ การเข้า Service Mode เราก็มันมีอยู่ใน YouTube เนาะเราเข้าไปที่ซอฟต์แวร์กดค้างไว้สัก 3 วิ 5 วิ
เอานิ้วจิ้มตรงนี้ 3วิ
แตะแช่ไว้ครับ
3 วินะครับ
ใช่ครับ
จากนั้นปุ๊บก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า
Service ครับ
Service เข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าบอกว่าเฮ้ยคุณจะเข้าไปใน Service Mode ไหมก็กด Enable กันนะครับ
ผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าเข้าได้ทุกคันเนาะรถไทยเข้าได้ Tesla อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยพออัปปุ๊บมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยผมต้องแจ้งว่าเวลาเราคุยกันนะต้องเป็นข้อมูลณวันนี้นะครับ อย่างรถที่มาจากฮ่องกงเนี่ยจะเข้า Service Mode ไม่ได้ เข้าไม่ได้เลย ใส่คำว่า Service แล้วกดปั๊บไม่เข้านะครับ เด้งกลับมาหน้าเดิม เขากั้นไว้ ผมถึงบอกว่าเขาต้องมีเหตุผลที่กั้นไว้ครับ แปลว่าถ้าเราเข้าไปแล้วไปซนบางอย่างอ่ะ มันก็จะเหนื่อยช่าง เพราะบางทีเวลาเข้าไป
อืม
เอ้ยรถมันเป็นแบบนี้แต่ช่างถามว่าคุณไปทำอะไรมา ผมไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห ช่างคราวนี้ก็ต้องช่างเขาต้องไปนั่งหาครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไร บางทีก็เส้นผมบังภูเขานิดเดียว
พอหลังจากที่เราเข้าไป Service Mode เสร็จปั๊บก็จะเป็นหน้าจอตรงนี้นะครับเราไปทางไหนต่อครับ
แบตเตอรี่เลยครับ จิ้มไปที่แบตเตอรี่เลย
ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับเราพอจิ้มไปเสร็จปั๊บก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับทุกคน
ใช่ครับ แล้วก็ Health Test นั่นแหละครับ มันหน้านี้มันเข้าได้แค่นี้แหละครับ ก่อนที่เราจะกด Health Test นะครับ เขาจะให้เราเสียบสายชาร์จ ซึ่ง wall charge เราต้องเป็น level 2 ขึ้นไป
อ๋อ ก็คือ 10
คือไม่ใช่ว่าเรากด Health Test โดยไม่มีสายชาร์จไม่ได้นะครับ เราต้องมีสายชาร์จของตัวรถเนี่ยชาร์จทิ้งไว้ด้วย เพราะว่าหลังจากกด Health Test อะครับ คุณอย่ารำคาญกับเสียงรถเลย เพราะว่ามันจะทำหน้าที่ drain แบตเตอรี่ออกไปให้หมด
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชาร์จแบตไว้ 100% นึกสภาพฮะรถจะต้องเปิดพัดลมเปิดตัวดูดอากาศ เพื่อให้มันใช้ไฟอะครับพูดง่ายๆกว่ามันจะ burn แบตไปจนเหลือ 5% อะโอ้โหรอกันไป
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสแบบนี้ครับ ใครอยากจะทำผมแนะนำให้เอารถไปวิ่งให้แบตเหลือน้อยๆก่อน
ถ้า SOC สูงๆเนี่ยมันจะขึ้นตัวState of Health Test Required State of Charge too high ก็คือคุณชาร์จแบตมาเปอร์เซ็นต์สูงมากมันจะทำการ
ใช่มัน จะขึ้นตัวนี้
test ไม่ได้
คือจะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่เชิงนะมันไม่ทำให้ดีกว่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย State of Charge เนี่ยจะต้องต่ำกว่า 50% ถึงจะทำ cycle นี้ได้นะครับ
ใช่ มันถึงจะทำใช่ฮะ แต่ถามว่าไอ้ 50% ก็ยังนานอยู่ดีนะคุณบิง นึกสภาพว่ามันใช้ไฟอย่างเดียวโดยไม่ได้ใช้มอเตอร์อะ
ผมว่า 10% 15% ดีกว่า ถ้าจะให้ดีก็อย่างที่พี่ต้นพูดก็ประมาณ 10-15% เขาบอกว่า test may take up to 24 hour ก็คือ 1 วันน่ะคุณต้องจอดรถทิ้งไว้เลยถ้าเกิดคุณอยากจะเช็คแบบ health แบตเตอรี่จริงๆก็ใช้วิธีนี้เลย
ใช่ คือมันเอารถไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ 24 ชั่วโมง ถ้าคุณยกเลิกแล้วไม่ใช่ว่า save ไว้แล้วกลับมาต่อตรงนี้ได้อะคือถ้ายกเลิกก็คือเริ่มต้นใหม่ ถ้าส่วนตัวผมอะอยากรู้มีเวลาก็ทำครับ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวแนะนำให้ทำไหม ผมไม่แนะนำให้ทำนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เสียประโยชน์เสียเวลาเปล่า แต่เราบอกไว้ก่อนว่าตรงเนี้ยทำได้ แล้วก็ได้ผลที่แน่นอนเป็นผลที่สามารถนำไปใช้อ้างอิงกับทาง Tesla ได้ อันนี้แม่นยำจริงนะครับ เพราะว่าหลักการทำงานของมัน มันจะ discharge แบตเตอรี่ลงไปจนกระทั่งเหลืออยู่ 5% หลังจาก 5% อ่ะมันจะทำการชาร์จกลับไปที่ 100% แล้วผลมันถึงจะออกตอนนั้นแหละครับว่าสุขภาพแบตเตอรี่ของคุณน่ะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์
มาดูกันตรงนี้ว่าเขาทำไว้แล้วเป็นยังไงครับ คือเขาบอกว่า standard range ที่ได้เนี่ยมัน 572 น่าจะกิโลนะครับ ดูจากตัวเลขแล้วน่าจะ 572 กิโล ไม่น่าเป็นไมล์
ครับ
และ current rate อยู่ที่ 546 กิโล range loss อยู่ที่ 25 กิโล เปอร์เซ็นต์ loss อยู่ที่ 4.53% อันนี้ตรงแน่นอน ผมว่าอันนี้คือต้องตรงแน่นอน
ใช่ครับ อันนี้คือตรงที่สุดแล้วจาก3ตัวนะ อันนี้คือวิธีแรกที่บอกว่าได้ข้อมูลตรงที่สุด แต่ก็เป็นวิธีที่นานที่สุด
ถ้าอยากจะเช็คว่าแบตเสื่อมจริงๆ ก็มี 3 วิธีที่เช็คกันก็คือ ใช้แอป Tesla ความคลาดเคลื่อนก็อาจจะมีหน่อย เพราะว่ามันเป็นการดึง API นะครับ ก็คือเป็นการดึง Data จากเซิร์ฟเวอร์ Tesla ที่รถมันยิงขึ้นไปแล้วอ่ะ แล้วมันไปดึง Data ออกมา Data มันไม่ครบหรอก มันก็จะได้ Data มาบางส่วนที่เป็น fragment ด้วย ก็คือไม่เต็ม 100% ถ้าอยากให้มันเต็ม 100% อ่ะ
ครับ
คุณจะต้องเสียบ OBD box คราวนี้พอเสียบ OBD box มันก็ยังไม่ 100% เพราะว่ามันเป็นการจับข้อมูลในช่วงนั้นๆ ก็อยากให้มันเช็คเต็มๆอีกก็คือ
ใช่ครับ
run battery health ไปเลย service mode นะครับ อันนี้ตรงแน่นอน
ผมมองอย่างนี้นะคุณบิง ผมมองว่าเราไปดูเงื่อนไขรับประกันของ Tesla เพิ่ม แล้วเราจะรู้ความจำเป็นของการเช็คแบตว่ามันจำเป็นจริงไหมที่เราจะต้องเช็คแบตกันขนาดนั้น
เอาเป็นว่า 50,000 กิโลเช็คทีหนึ่งไม่น่าเกลียดนะครับ ผมคิดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อยากให้พี่ต้นฝากอะไรไว้ครับ ทั้งเรื่องแบต ทั้งเรื่องสถานีชาร์จหรืออะไร
ถ้าฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่อ่ะผมก็อยากให้คนไทยเนี่ยเลิกกังวลเรื่องแบตเตอรี่เถอะ ผมว่ามันเป็นปัญหาที่พูดกันมานานมากเรื่องแบตเสื่อมแบตเสื่อม ตั้งแต่เริ่มมี EV มาจนถึงปัจจุบันเนี้ยผมมองว่าผมยังไม่เจอ EV คันไหนที่วิ่งมากกว่าผมนะ อนาคตอาจจะมีแต่ตอนนี้ยังไม่มี แล้วแบตผมก็ไม่ได้เสื่อมขนาดนั้น ผมอยากให้ใช้รถกันแบบสบายใจดีกว่า ผมเห็นหลายๆคนน่ะมีภาวะที่วิตกกังวลกับการใช้รถ EV ตรงเรื่องของแบตเนี่ยแหละครับประมาณนี้เท่านั้นเองฮะ
แบตเสื่อม <chuckles>
อยากจะฝากไว้ว่าใช้ให้มีความสุขนะครับ มันไม่ได้เสื่อมง่ายๆขนาดนั้นหรอก ระยะรับประกันของทุกบริษัทอ่ะเขาคิดมาหมดแล้ว โอกาสที่คุณจะได้อ่ะถูกหวยบางทียังง่ายกว่าอีกครับ